โอ้โห เอาดีๆได้ไอ้เอ้ย น้ำหนักสิบสามตันไปได้นี่ เกิด
หลวมนะ
เกิดอะไรขึ้น
มันเกิดเกิดที่ยังเป่ามันหลวม
เป็นยังครับ ฮะ อ๋อ นี่ครับ บอกแล้วเปิดงานใหม่มันมักจะมีปัญหาจักหน่อยนะครับ ติดติดขัด สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel โอ้ กระเช้าไม้ครับผม ซี เอ็ม ที ส่งเข้าประกวดนะครับ เอาเข้าห้างไหน เข้าห้างไหนคือไม่เห็น โอ้ยเรามาถ่ายอยู่ทางพี่ อ่าครับผมเปิดฤดูกาลครับ หกเจ็ดทับหกแปด ตัดอ้อยนะครับผม นี่เป็นรถตัดโรงงานนะครับ เค เอส ยี่สิบสี่ จอห์นเดียร์ นี่ครับเปิดแปลงเปิดแปลง เปิดแปลงมันก็จะเป็นแปลงอ้อยอ้อยต่อนะครับเพิ่นสิโลปลูกมัน เอา วันนี้มาตัดอ้อยของทีมงานไร่พิชิตรุ่งเรืองนะครับผมเสียเด้อเสียเด้อ เอาแล้วเริ่มบรรเลงนะครับสายหวาน จัดไปครับผม โอ้รถตัดคันใหม่บ่นี่ เพราะว่าคนขับมันเป็นคนเก่าปีกายนี่ อ่าพอเปิดงานน้ำเพิ่นแหน่จักหน่อยครับปีนี้ ปีที่แล้วมาหาเพิ่นเที่ยวเดียวแล้วเลยครับ เอาจะหันไปทางไหน อืมเอาแล้วบ่ โอ้ลมก็แห้งครับแก วันนี้เจอแมงป่องเขียวหน่อยครับผม กระเช้าก็เป็นคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส กับคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่าคันนี้กระเช้าไม้ครับของค่าย ซี เอ็ม ที เลยครับนี่ น่าจะเป็นของนอกนะครับผม โอ้ไปนำบ่ได้ดอกเปิดให้เพิ่นเปิดแปลงแล้วกันเนาะครับ นี่ครับเหยียบผ้าไปเลยได้อนี่ เอาครับผมรถแรกแหกมัน โอ้มาเปิดแปลงขี้ไร่เนาะเสียเดือเจ้า เรามีแผนนะครับเรามาเปิดแปลงขี้ไร่สิเราเปิดออกปุ๊บเราจะมาไถแล้วก็ปลูกมันต่อเลยนะครับเนี่ย ว่าธรรมดาเลยเสียเด้อ นี่ครับรถพ่วงอีกคันหนึ่งก็ คันนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม สอง เค นะครับ โอ้ไปไวครับ เอาครับอ้อยต่อ ไหลเร็วแน่จักหน่อยครับ อ่า การเปิดแปลงใหม่ๆแล้วก็เปิดฤดูกาลมันก็สิมีติดขัดแน่จักหน่อยนะครับ ยังบ่ทันละเข้าที่เข้าทาง อ๋อรถตัดจอห์นเดียร์เป็นพวงมาลัยเนาะ บ่คือเขตนะครับเขตสิเป็น แบบ เป็นคือยังเมาเลยเนาะ control อยู่ในมือเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังโยกเอานะครับ อ่ะจอดเท่อย่างเนาะ เอาครับ จอดเท่อย่างน้อยเนาะ เกิด เกิดอะไรขึ้น
มันเกิดเกิดก็ยังเฮามันบวช
เป็นยังครับ ฮะ
เอาหน่อย
อ๋อ
เอา
แมงป่องเขียว เออพันไงครับ จอห์นเดีย คันคันปีกไก่ครับ เบอร์ยี่สิบสี่อยู่ แต่ว่าคนขับบ่แม่นคนขับคนละคน รถคันที่มาอยู่ก็เสียเด้อครับคันเก่าแต่ว่าคนขับบ่แม่นครับ เปลี่ยนคนใหม่ อ่ะ นี่ครับ บอกแล้วเปิดงานใหม่มันมักจะมีปัญหาจักหน่อยนะครับ ติดติดขัด อ่ะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ละ เปิดฤดูกาลมันก็สิ วุ่นวายแหน่จักหน่อยนะครับผม เป็นเรื่องปกติของการทำงานเนาะ จอดอยู่เป็นปีนะครับ <laughs> แต่ว่าโอ้กระเช้าคันนี้แหมใหม่ แกะกล่องเลย สวยมากเลย ซี เอ็ม ที โอ้โห เอาดีๆได้ไอ้เอ้ย น้ำหนักสิบสามตันไปได้นี่ ตอนนี้ตากล้องยังเข้าไปไม่ได้นะครับ ไปแล้ว เอาเดี๋ยวถ่ายเพิ่นเปิดแปลงเลี้ยวจักสามสี่ร้อยกันนะครับจังมามึงกันต่อเนาะ โอ้ รู้สึกว่า มันยาวแล้วก็อ้อยมันขี้ลายนะเพิ่นเพิ่นพาเครื่องแปลงมาเลย มันก็เลยว่ามีมุมให้ตากล้องได้ถ่ายเลย